สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขับรถพาเพื่อนๆ เที่ยวกรุงเทพในเวลากลางคืนนะครับ ผมขับรถมาจากถนนบรมราชชนนี กำลังจะข้ามสะพานพระปิ่นเกล้านะครับ ช่วงนี้เป็นโควิดก็รถลาน้อยนะครับ ขณะที่ถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆเท่านั้นเอง ลงจากสะพานพระปิ่นเกล้านะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปถนนราชดำเนินไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ด้านขวาก็จะเป็นพระบรมมหาราชวัง แต่ถนนเลี้ยวขวาไม่ได้นะครับ เราก็เลยจะต้อง ขับตรงไปถนนอัษฎางค์ก่อน โรงแรมรัตนโกสินทร์อยู่ด้านหน้านะครับ ขับ ตรง เข้าถนนอัษฎางค์ ด้านขวาของถนนคือคลองหลอดนะครับ บริเวณนี้ด้านซ้ายจะเป็นร้านค้านะครับ หลังกระทรวง ด้านขวานั่นคือกระทรวงกลาโหม เดี๋ยวผมจะขับรถเลี้ยวขวาเข้าถนนกัลยาณไมตรี มุมซ้ายนั่นคือกระทรวงมหาดไทยนะครับ เลี้ยวขวาเข้าถนนกัลยาณไมตรี ด้านขวานี่คือ กระทรวงกลาโหมนะครับ ซึ่งบริเวณนี้จะมีคนชอบมาถ่ายภาพย้อนยุคกันมาก ด้านหน้านั่นคือวัดพระแก้วครับ ผมจะเลี้ยวขวาเข้าถนนสนามชัยครับ ด้านขวาคือ กระทรวงกลาโหม ถัดจากนั้นก็เป็นศาลหลักเมืองครับ สุดที่ถนนสนามชัยก็จะเข้าสู่ถนนราชดำเนินใน ด้านซ้ายคือสนามหลวงในเวลากลางคืนนะครับ ล้อมรั้วทั้งหมดเปิดไฟ ด้านขวาก็คือศาลอาญาผมจะเลี้ยวซ้าย ถ้าตรงไปก็จะข้ามสะพานพระปิ่นเกล้าไปฝั่งธน แต่ผมจะเลี้ยวซ้าย เข้าถนนหน้าพระธาตุ เลาะไปตามขอบสนามหลวงนะครับ ด้านขวาคือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ถัดจากนั้นก็คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เลี้ยวขวาอีกครั้งเข้าถนนพระจันทร์ ด้านซ้ายคือวัดมหาธาตุนะครับโค้งซ้าย ถ้าตรงไปก็คือท่าพระจันทร์นะครับ ท่าเรือข้ามฟากไปฝั่งธน เลี้ยวซ้าย วัดมหาธาตุอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้คือประตูทางเข้าด้านขวามือคือท่ามหาราช ส่วนด้านซ้ายถัดจากวัดมหาธาตุ ก็คือมหาวิทยาลัยศิลปากร ท่าพระจันทร์ สุดมุมถนนนะครับ ด้านหน้าคือพระบรมมหาราชวัง ส่วนด้านขวา คือท่าช้างด้านขวาคือราชนาวีสโมสร อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ด้านซ้าย พระบรมมหาราชวัง ถนนเส้นนี้คือถนนมหาราชนะครับ ผมจะขับไปจนสุดถนน สุดกำแพงพระบรมมหาราชวัง ผมก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนท้ายวังนะครับ ด้านขวาคือวัดโพธิ์ วิหารพระพุทธไสยาสน์อยู่ด้านขวา ถัดมาก็คือพระอุโบสถของวัดโพธิ์นะครับ สุดถนนท้ายวัง ก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนสนามชัยเหมือนเดิมครับ พอผมขับมาถึงสามแยกถนนกัลยาณไมตรี ผมก็จะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาที่แยกนี้นะครับ กระทรวงกลาโหมอยู่ด้านหน้า เปิดไฟสว่าง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการขับรถพาเที่ยว รอบพระบรมมหาราชวังกับวัดพระแก้วนะครับ สามารถติดตามผมได้ทางช่อง Opas Thai-Vlog นะครับ โอกาสหน้าจะพาไปขับรถเที่ยวชมที่ไหนอีก ฝากติดตามด้วยนะครับ